เดี๋ยวมารีวิวหนังสือเล่มเหลืองในตำนานเล่มนี้นะครับ การควบคุมมอเตอร์ของท่านอาจารย์ อำนาจแล้วก็อาจารย์วิทยานะครับ คนที่อยู่ในสายงาน control นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีหนังสือเล่มนี้ติดไว้นะครับ เพราะว่าจะเป็น วงจรตั้งต้นนะครับ ที่เราจะเอานำไปประยุกต์ใช้ ในเรื่องต่างๆ ในปัจจุบันนะครับมาดูข้างในครับ สารบัญนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ แกจะสอนมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เรื่องของสัญลักษณ์นะครับเนี่ยครับสัญลักษณ์นะแล้วก็ contactor นะครับ contactor ก็คือ magnetic นั่นแหละนะครับ ตัวเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็น overload relay นะครับ ควบคุมความดันแบบอัตโนมัติ ความดันก็คือเรื่องของ pressure switch อะไรพวกนี้ครับ อุปกรณ์ pressure นะครับ ควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำด้วย flow switch นะครับ ต่อมาก็จะเป็น กลับทางหมุนมอเตอร์นะครับเนี่ยครับเหมือนที่ผมสอนเลยครับ jogging reversing after stop direct reversing เนี่ยครับ star delta แบบอัตโนมัตินะครับ ก็จะมี แยกย่อยไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น slip ring motor นะครับ นี่เราไม่ค่อยเจอนะ ควบคุมมอเตอร์ทำงานตามลำดับเวลานะครับ นี่ก็จะเป็น sequence นะทำงานตามลำดับนะครับ ควบคุมมอเตอร์ 2 ขดลวดนะครับ stator 2 ชุด เอาไว้ ปรับความเร็วรอบนะยกตัวอย่างเช่น พวกรอกยกอย่างเงี้ยครับที่มี 2 speed เป็นต้นนะ มีอะไรอีก มีตัวนี้ครับ Start Stop ด้วย push button ตัวเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับ วงจร ต่อมอเตอร์ high volt นะ มอเตอร์แรงดันสูงนะครับ แล้วก็จะมี layout ให้เขียนในช่วงท้ายนะครับ มาดูข้างในนะ เริ่มแรกเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์แบบนี้นะ มาเรื่อยๆ ก็จะเป็นรูปแบบการต่อเข้าสายมอเตอร์นะครับ เข้าที่ terminal นะ ว่าเข้าแต่ละแบบมัน มีความแตกต่างกันยังไงนะครับนะครับ ก็มีหลายรูปแบบมากครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ว่า อุปกรณ์แต่ละตัวมีหน้าที่อะไรทำงานยังไง สัญลักษณ์คืออะไรนะครับเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็จะมาเข้าสู่เรื่องของการ ออกแบบวงจรนะ ออกแบบวงจรพื้นฐานคร่าวๆเพื่อให้อุปกรณ์ทำงานนะครับ แล้วก็ออกแบบรวมอุปกรณ์ทุกตัวรวมกันเลยนะครับเนี่ยครับก็จะค่อยๆไล่ให้ ค่อนข้างละเอียดนะหนังสือเล่มนี้นะครับ พิมพ์มาหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย ดูครับดูวงจรในนี้เนี่ยนะครับ มีเป็นร้อยวงจรเลยนะครับ แล้วแต่ตามแต่เงื่อนไขนะครับเนี่ยครับ อันนี้ Star Delta ครับ Star Delta นะ วงจรกำลัง วงจรควบคุม นะครับ เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดบอก ค่อนข้างละเอียดนะเพื่อนๆ ไปลองหามาดูนะ ใครที่คิดว่าอยากจะมาเดินสายงาน control นะครับ หรืออยู่ในสายงานซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับ แนะนำเล่มนี้เลยครับ เนี่ยก็จะมีทฤษฎีเมื่อกี้มี เห็นมีกราฟอยู่ อยู่ไหน อ่ะไม่เป็นไร เนี่ยก็จะมีกราฟนะครับ ทฤษฎีทำไมต้อง Star Delta อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยก็ลองอ่านดูนะ คือเราจะออกแบบได้เนี่ย เราต้องรู้ขั้นตอนหลักการทำงาน แล้วก็ทฤษฎีที่ไปที่มามันก่อน เราถึงจะออกแบบได้นะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นให้เขียน layout นะครับ เขียนวงจรเป็นแบบฝึกหัด นะครับ ค่อนข้างครบครับ หนังสือเล่มเหลืองเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มเหลืองในตำนานนะครับ คนที่อยู่ในสายงาน control เนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะมีติดตัวไว้นะ ผมไม่ได้ขายเองนะ ใครเห็นตะกร้าขึ้นตรงนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นตะกร้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็ไปหาซื้อ เอาเองนะ